ความเดิมตอนที่แล้วในการเปิดศึกกันระหว่างสองพี่น้องยูตะและทางด้านของยูมะนะครับผมสองสายเลือด yudiwa นะครับผมซึ่งทางด้านของอิปสวิชทาวน์เนี่ยขึ้นนำไปก่อนนะครับผม 2-0 จากประตูของยูโตะทั้ง 2 ลูกเลยนะครับผมสร้างความได้เปรียบต่ออิปสวิชทาวน์เป็นอันมากนะครับผมแต่ว่ามาสู่ครึ่งหลังนะครับผมทางด้านของแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับผมจากลูกโหม่งอภินิหารของราสมุสฮอยลุนนะครับดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดจะกลับมาแต่ว่าภายในไม่กี่นาทีต่อจากนั้นนะครับผมก็เป็นทางด้านของออกเบนเน่นะที่สามารถยิงลูกซ้ำเข้าไปช่วยให้อิปสวิชทาวน์นำเป็น 3-1 ก่อนที่ตอนหลังบรูโน่เฟอร์นันเดสจะมายิงให้แมนยูไนเต็ดไล่เป็น 3-2 นะครับผมเกมสุดมันแต่สุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดไล่กลับมาไม่ทันนะครับผมอิปสวิชทาวน์สามารถที่จะคว้า3คะแนนที่สำคัญออกมาจากสนามของตัวเองได้เป็นที่สำเร็จนะครับ และในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราจะได้เจอกับศึกสุดมันเหมือนกันยูโตะนะจะมีโอกาสที่จะแก้แค้นสิ่งที่เขาต้องเจ็บช้ำในศึกเกาโชซีเรียอานั่นก็คือเขาจะได้เจอกับหลานของตัวเองนะอย่างเจ้าหนูคิมยุนโฮนะครับผมในวันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะฮะทางด้านของอิปสวิชจะได้เจอกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะฮะมาดูดีกว่าครับผมว่ายูโตะที่ไม่เคยเอาชนะยุนโฮได้เลยเนี่ยวันนี้เขาจะสามารถที่จะล้างตาได้หรือเปล่าเตรียมตัวรับชมกันเลยครับ เอาละสายเติมที่แท้ทรูทั้งหลายหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพเพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผมมีผู้ติดตามมาแล้ว 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องเปิดมานานแล้วถึง 5 ปีไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลยสามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับเติมเกมที่คุ้มค่านะครับผมแนะนำเลยครับผมแอดมินบริการดีและยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผมอย่าลืม Over Top Up นะครับผม เอาละครับผมวันนี้ก่อนจะไปดูเกมกับอาร์เซนอลเรามาดูเกมที่ซิตี้กราวกันก่อนดีกว่านะครับผมเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะฮะอีวิชทาวน์วันนี้จะได้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ทำไปทำมาถ้วยใบนี้ ถ้าเราได้เข้าสู่โอ้โหจังหวะนี้ดึงจังหวะโคตรสวยนะฮะชนะของยูโตะนะ ถ้าเราได้เข้าสู่รอบชิงจริงแม่งก็โคตรสุดยอดเลยชนะลูกโทษมา2แมตช์นะครับ แล้วก็ในโอ้ บิดสวยมากซาอิดสุดยอดครับผมโอ้โหเนี่ยคนนี้ได้มาจากลองซะแม่งโคตรโหดเลยอ่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าหนูเอนดริกมันยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะฮะเพราะว่าซาอิดมันทำผลงานดีมากอ่ะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ดึงเทีย หลุดทางด้านของนักเตะนอตติงแฮมฟอเรสต์หมดเลยโอ้โหแล้วดุดมูริโร่ด้วยนะฮะมูริโร่นี่ตัวจริงทีมชาติบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะโอ้โหยิงเต็มข้อ ทางด้านของฟอเรสต์มาบ้างครับคริสวูดหยิบไว้ยิงติดบล็อกครับผมบอลกลับมาไม่ได้หรอกครับเข้าซองฮะ ไม่ครับฟอเรสต์คริสวูดกิฟไว้กิฟไว้ให้มาอีลังกายิงเอ้าโอกาสจังหวะผิดชิบหายครับผม 1-1 เลย อุ้ยแอนโทนีอีลังกานี่ต้องบอกว่าตัวแสบกับเราหลายครั้งแล้วนะฮะ ยูโตะเนี่ยมักจะโดนเขายิงเป็นประจำเลยนะใช้คำนี้เลย โอ้โหวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โห ไม่ถึงได้ยังไงวะโอ้มาเรนก้างงอะ ทางด้านของ เบนโอ้โหเดี๋ยวจอห์นสันให้มาที่ยูโตะ ออกมาที่ออกเบนเน่ออกเบนเน่มาถึงไซอิดโอ้โหสวยครับหลุดมาปั่นหนีเรียบร้อยครับผมเนี่ยแหละ2-1ที่อิปวิชทาวน์ขึ้นนำอีกครั้งอะ จงอย่ามองว่าฉันเป็นทีมหนีตกชั้นแต่จงมองว่านี่คือม้ามืด ในการลุ้นแชมป์ทำเป็นเล่นไป อันดับหนึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเว้ยใครจะไปเชื่อ นี่เลยครับผลงานของคนนี้เลยฮะทั้งรับทั้งยิง จะมีใครที่มาเล่นได้ทั้งการป้องกันประตูและขึ้นมายิงประตูได้แบบยูโตะก็จะมีแค่พ่อเราอะ มาอีกแล้วครับทางด้านของอีลังกาคริสวูดยิงติดบล็อก ทางด้านของมอร์ซี่ให้มาที่เทเลอร์ มากลับมาที่ทางด้านของเกลนมอร์ซี่กับทันทีม แชปลินวันนี้เป็นตัวจริงด้วยเนี่ย อู้ทิมยังได้อยู่ครับไซอิดให้มาที่จอห์นสันจอห์นสันออกมาออกเบเน่ออกมาเน่ยกมาสวยเลยพักอกยิงโอ้โหติดบล็อกซ้ำไม่ได้อีกฮะยิงอีกทีนึงอยู่โตะปั่นลูกนี้โอ้โห จังหวะวอลเล่แม่งดันติดเซฟผู้รักษาประตูอะจะซ้ำก็ไม่ได้ละ พอลูกนี้ต้องปั่นก็ไม่ใช่งานถนัดเราแล้วเรื่องปั่นบอลเนี่ย เอน่า หมุนบอลสวยครับเอน่าตัดเข้าในมีพื้นที่เยอะเลยให้มาคริสวูดยิงลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหถ้าจะปัดเมื่อกี้ไม่ทันแล้วนะมอร์แกนกิฟไว้ให้มาวูดยิงติดบล็อกทางด้านของกรีฟอยู่ฮะสวย เปิดมาลูกนี้อุ๊ยเลยโอ้โหโดนยิงสวนเกือบตายครับโอ้ยบ้าเอ้ย เรียกบอล ยูโตะยังไงครับดึงหนีฝากสวยมีช่องเยอะเลยช่องเยอะเลยโอเคไปแล้วครับผมหลุดมาปั่นก็เรียบร้อยครับผม3-1นะฮะแล้วมีลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับผมสำหรับทางด้านของเจ้าหนูยูโตะแห่งตระกูล yudiwa นะฮะ สุดยอดเผลอๆจริงไอ้เรื่องยิงประตูอะโหดกว่าคุณพ่ออีกนะฮะเพราะว่านี่คือฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเราเล่นได้ดีขนาดเนี้ย ฤดูกาลแรกของคุณพ่อนี่เราไปดูไลฟ์ย้อนหลังดูนะครับ โอ้โหหนักหน่วงอยู่เหมือนกันอะหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแพ้อย่างเดียวเลยอย่างว่าแหละภาคนั้นผมเพิ่งเคยเล่นประตูครั้งแรกด้วย จบครึ่งแรกไปนะครับผมอิปวิชทาวน์เนี่ยนำอยู่นะครับผม3-1โอ้โหแฟนเจ้าบ้านโหกันตรึมเลยฮะ ขอบอลเปิดมาโอเค ให้บอลมาง่ายๆครับ yuto yudiwa yuto ดึงจังหวะสวย ให้มาที่ออกเบเน่ มองทรงสวยครับผมให้มาที่ซาอิดยังไงครับซาอิด ให้ออกมาทางซ้ายเดวิสมาถึง yuto เข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหจะเอาแฮตทริกไม่ได้ฮะ โอ้ยิงงอกเฉยเลย และเป็นการเปลี่ยนตัวนะฮะโจต้าจะลงมาแทนทางด้านของเอริกดาซิวาโมเรรานะทางขวาเงียบครับ yuto ให้ง่ายๆมาที่มอซี่ ออกมาออกเบเน่ มาตรงกลางให้ yuto อีกทีนึงแชปลินวิ่งโอเคสวย ให้มาที่ทางด้านของซาอิดยิงก็ติดทางด้านของเฮเนซี่อยู่ฮะนิดเดียวคริสวูดยังไงคือกำลัง ไม่ได้ครับผมแอนเจอร์สันโดนโขกไว้ไม่เข้ากรอบอะอูแต่เริ่มมาแล้วนะ ทางด้านของโดมินิกเวสโดมินิกโอ้โหดึงทีหายเลยว่ะโจต้ายิงไกลก็ติดเซฟทางด้านของ yuto อยู่ครับผมง่ายๆไม่เข้าหรอก คอร์เนคิกเล่นลูกสูตรนะโดมินิกเวสเปิดมาได้โค้งโอ้โห มูริโลนะพยายามจะแก้ตัวเกือบเข้าอยู่เหมือนกันนะเข้าก็ไม่ทันแล้วนะเนี่ย บอลมา yuto ฝากมาที่เอนดริก yuto อีกทีนึง yudiwa yuto ม้วนม้วนแล้วดึงจังหวะโอ้ยโดนเฮ้ย เอาไม่เป่าเหรอ จังหวะนี้ทางด้านของฟอเรสสวนกลับมาแอนเดอร์สันให้มาคริสวูดคืนกลับมามอแกนจิบไวโอ้โห เอาล่ะนาที84 เกมเริ่มตึงแล้วนะครับเพราะว่าฟอเรสตามมาเหลือแค่ลูกเดียวแล้วอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นยังไม่ได้ตีเสมอซะหน่อยไม่ได้แล้ว ถ้ามีเวลาให้เราเผาอ่ะต้องเผาเวลาหน่อยแล้วฮะโอ้โหเพื่อนเอาไม่อยู่ จบเกมการไปที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นว่าอีฟวิชทาวก็ทำสำเร็จนะครับผมเราสามารถที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปของศึกคาราบาวครับได้สำเร็จนะฮะไม่แน่นะถ้าผ่านเข้าสู่รอบชิงแล้วได้โดนลูกโทษอีกนี่น่าจะมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาดูเกมพรีเมียร์ลีกกันต่อเลยดีกว่านะครับผมวันนี้จะเล่นที่มูลิเนอร์สเตเดียมนะครับอิฟวิชทาวน์จะต้องไปเยือนทางด้านของเจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ มาวันนี้จ่าฝูงครับเราเรียกตัวเองว่าเป็นจ่าฝูงได้อยู่แล้วเจอกับทีมหมาป่านะนี่ม้วนตัวหลบสักหนึ่งทีครับผมจากนั้นนี่โอ้โหประตูที่พลิ้วที่สุดในโลกและหลุดมาเลยครับ yudiwa yuto ยิงติดเซฟแล้วก็ซ้ำโอ้โห 1-0 นะ นี่แหละทีมที่ทุกๆคนก็ไม่มีใครเหมือนนะฮะเพราะว่าใครมันจะใช้นะครับประตูตัวรุกใช่ไหมแต่ว่า อิฟวิชทาวน์นะครับผมเลือกที่จะใช้นะฮะนี่อาจจะเป็นผมว่าทำไมแมคเคนนาถึงได้บอกว่าให้โอกาสนะครับผมที่จะเซ็นทางด้านของ yudiwa yuto มาอยู่ในทีมนะทั้งที่เขามีปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตนะครับผมซึ่งส่งผลไปถึงร่างกายนะแต่ตอนนี้ yuto กลับมาแล้วครับผม ด้วยผลงานยอดเยี่ยมของเราทำให้ทีมตอนนี้อยู่จ่าฝูงเลยนะเปิดมาจังหวะนี้เคลียร์ไปได้แล้วดูให้ยูโตะไปอีกแล้วครับยูโตะไปอีกแล้วขึ้นมาแล้วฮะ บอลเปิดมาที่ทางด้านของเดวิส ให้มาที่สโมดิก ฝากบอลมายูโตะกันครับยูโตะให้มาไซด์ เวสลีย์ไซด์ฮัตชินสันหยอดมาลูกนี้อู้ได้ด้วยครับผมแต่งสวยวัดลูกนี้โอ้โหสุดยอดนะ อู้วันนี้ยิง2ลูกเหมือนไม่ใช่ประตูเลยครับทางด้านของ yudiwa yuto นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็น่าจะมีช็อตต้องเซฟอยู่ดีแหละแต่ว่าช่วงนี้ขอหน่อยช่วงทีมเรากำลังผลงานดี โอ้นี่ถ้าได้แชมป์จริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่ารูปปั้นต้องตั้งที่สโมสรแล้วฮะสำหรับ yudiwa yuto นะ เป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วจริงๆฮะโอ้โหนี่กำลังจะเป็นดาวซันโวด้วยเนี่ย ได้ของวูฟมาบ้างแล้วนะสแตนเซนให้มาทางด้านขวาที่ทางด้านของสแตนลาเซนไม่ได้ฮะยิงติดบล็อก บอลกลับมาทีที่ทางด้านของ มินเนสตรี คุณย่ายิงไกลก็ไม่เข้าครับผมเข้าซอง ยูโตะ ให้มาที่ไซอิดคืนมาที่ยูโตะมีความไวยูโตะโอ้โหไปได้เรื่อยๆyudiwa yuto โอ้ยิงติดเซฟครับนิดเดียวโอ้โห และก็จบครึ่งแรกไปก่อนเลยนะฮะด้วยสกอร์ 2-0 นะครับและยูโตะเองมีลุ้นแฮตทริกด้วยนะคาวิฟิลีบอกทำได้ไงวะเนี่ยโหดจัดเลยพี่ มาครึ่งหลังคุณย่าแต่ลาเส้นยิงก็นี่ไงบอกแล้วเข้าซองฮะไม่ธรรมดา มาอีกแล้วหลังเริ่มรั่วแล้วนะอีฟจังหวะเนี้ยพูดแต่ว่าจังหวะนี้คาวิฟิลิปดักไว้ได้สวยมากฮะ เกมสวนกลับนะครับผมของอีฟิทาวฮัตชิสัน ให้มาที่ยูโตะ ฝากที่ซาอิดคืนกลับมา yudiwa yuto ไปแล้วโอ้โห มาครับวูฟ บุกขึ้นมาบ้างเป็นทางด้านของการิตแซลาเซนไล่ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ผมขยับผิดทางมาแล้วครับแล้วโอ้โหมีเปลี่ยนตัวแล้วนะ เวสลีย์ไซด์นะครับผมถูกเปลี่ยนออกนะเอาเจ้าหนูเอนดริกนะครับผมลงมาเล่นแทนนะฮะ ตั้งแต่ย้ายมาเอนดริกยังยิงไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งนะก็พยายามปั้นแล้วอะแต่มันยิงไม่ได้ครับสุดท้ายบางทียูโตะยิงยังดีสักกว่าเอาหน่อยวะเอนดริก บอลมาที่อาชิซันเอาครับจังหวะนี้มาประตูแรกของเจ้าหนูเอนดริกมาจนได้ครับโอ้โหหลังจากที่บ่นอยู่นานนี่ไงนับหนึ่งแล้วโว้ย ยิงได้สักทีฮะสำหรับเอนดริกนะโอ้เพราะว่าแบบว่าโอ้โหนี่มันเล่นมาเกินครึ่งฤดูกาลแล้วนะฮะแกแบบยิงไม่ได้เลยอ่ะก็เลยไม่แปลกว่าแมคเคนน่าทำไมไม่ให้เป็นตัวจริง แมทธิวสคุนย่ายกมาแซนลาเซตจังหวะนี้จิ้งก็ติดเซฟครับผมและเป็นลูกล้ำหน้าด้วย คุณย่าดึงจังหวะ
Well, they've been excellent and thoroughly deserved to win this.
คุณย่าโอ้โหมันพลิ้ว พลิ้วพลิ้วมาก
Some of the attacking play has been quite.
โอ้โห ดึงส่งมาได้สวยครับแต่ลาเซ่ให้มาโดนจิ้มโอ้โหไม่ไหวครับ โอ้โหสุดท้ายเสียประตูอีกแล้ว อุ้ยผมเก็บ clean sheet ยากจริงนะเพราะว่า เราเล่นอยู่กับทีมที่มันจริงๆอ่ะอิฟวิชชายอย่างที่ยูย้ำอีกทีนะมันไม่ใช่ทีมเก่งเลยอ่ะแต่ว่ายูโตะมันแบกนะ
Here's the replay, and what a strike this is.
สิ่งที่เราทำได้คือเก็บผล การ แข่งขันนะแต่ว่า
He gets so much power behind it.
เก็บ clean sheet โคตรยาก เลยฮะ
The keeper has no art for the most part.
เรียบร้อยครับผม จบเกมแข่งไปที่เรียบร้อย
And going forward, there was some real nice, incisive play too.
ฮะ วันนี้ ทีมอันดับหนึ่งอย่างอิฟวิชทาวน์นะผมก็สามารถเก็บ3แต้มออกไปจากโมลิโนสเตเดียมได้นะครับทำให้เราเนี่ยยังคงเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับผมมีแต้มเหนืออันดับ2อยู่นะและไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่ในสนามเท่านั้นนะครับผม
It was a good result.
yudiwa yuto ยังเป็นฮีโร่นอกสนามนะฮะไปที่โรงเรียนท้องถิ่นนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของเรี่ยไรเงินบริจาคด้วยนะครับ และใครก็ตามนะครับผมที่อยากจะอวยพรวันเกิดให้กับยูโตะนะอวยพรได้เลยนะครับผมในเกมวันนี้วันที่18ธันวาคมนะฮะทุกคนในตระกูล yudiwa จะเกิดวันที่18ธันวาคมทั้งหมดเลยนะครับ
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
เอาละครับใครที่ รอแมตช์กับ อาร์เซนอล คุณต้องรอไป แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะวันนี้เราจะมา กันที่พอร์ตแมนโรดนะฮะ
All the action here on EA TV.
เกมใหญ่เหมือนกันครับผมวันนี้อีวิชทาวน์จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะ บอลมาที่ทางด้านของลองสตาฟให้มาซานโดรโตนาลีโหเห็นกลางเขาแล้วเรายังไม่รู้จะขึ้นเกมยังไงเนี่ยกอร์ดอนยิงมาโอ้โหเข้าซองครับผม ยูโตะ รับไปได้เล่นเองเลยครับนี่ไง ประตูตัวรุกอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นบอลกับเท้าเราไม่กลัวอยู่แล้วสโมนิกให้มาที่ฮัตชินสัน ฮัตชินสันให้มายูโตะยูโตะเลือกซ้ายครับผมกลับมาที่ลีฟเดวิส
How good he is on the ball.
ให้มาตรงกลางโอเคยิงติดป๊อบขออีกทีโอ้โห เอามีจังหวะขึ้นก็ขึ้นสิครับมาฮะคืนกับหลังนะฮะทางด้านของทูเซเบ้ฮัตชินสันคืนมาให้ที่ยูโตะให้เร็วมาที่ซาอิดยิงเร็วอู้ 1-0 ครับสุดยอดเวสลีย์ซาอิดฮะ อู้ลูกนี้สุดยอดเลยแล้วเราได้ assist ด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านของยูโตะนะ โอ้ยิงผ่านมือนิกโป๊ไปเฉยเลยครับเอาละครับผมเจ้าบ้านอีวิชทาวน์ได้ประตูขึ้นนำนิวคาสเซิลไปแล้ว 1-0 โอ้โหแฟนๆบอกเลยฤดูกาลนี้เชียร์กันแบบบ้าคลั่งนะฮะทางด้านของอีวิชนะ
Here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he?
นี่เรา แปะให้ครับแล้วดูฮะ
Skips past the defender like he wasn't there,
ถึงก่อนบอทแมนนะ ฮะและยิง
and then coolly slots it home.
ผ่านมือเข้าไปเฉยเลยครับ ลูกยิงเลียดของเวสลีย์ซาอิดนะฮะนิกโป๊ปกะจังหวะพลาดครับ 1-0 เลย แต่รูปเกมสู้ไม่ได้เลยนะฮะแอนดี้กอร์ดอนปั่นลูกนี้ติดเซฟโอ้โหเซฟมือไม่หักแล้วเนี่ย ทิมเบอร์โอ้โหหลบมาได้ยังไงทิมเบอร์ได้ยิงติดเซฟอีกครับผมโอ้โหงานชุกแน่ๆแล้วครับทางด้านของ yudiwa yuto นะ โอ้ย เพราะว่านิวคาสเซิลเกมมาแบบทุกที่ทุกทางเลยฮะ ลูกนี้ super save 2จังหวะซ้อนเลยนะฮะสำหรับยูโตะคุง คอนเนอร์เล่นสั้นมาบอทแมนยิงติดบล็อกทางด้านของอิบวิช โขออกโขกทิ้ง ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับบอลมาที่ทางด้านของแดนเบิร์น เบิร์นให้มาที่ซันโดรโตนาลีโตนาลีมาตรงกลางที่แอนโทนีกอร์ดอนยิงโอ้โหแม่นเสาเกินนะ ยิงอัดเสาไปเลย และได้สวนอีกแล้วครับนิวคาสเซิล ต้องรีบลงตำแหน่งนะฮะเวลาขึ้นแล้วจบไม่ได้นะสำหรับทางด้านของยูโตะเนี่ย ดีที่สุดคือพยายามยิงให้มันออกบอลออกนอกสนามไปอ่ะอูและอีซักยิงเสาแรกก็โอ้โหกะอยู่แล้วครับ ไม่ยอมหรอกเสาแรกอ่ะไม่ยอมให้ใครมากินเด็ดขาดนะ ทางด้านของ กัปตันทีมนะออกเบเน่แทงไหมแทงไหมโอ้โหไม่แทงเลือกจังหวะนี้หยอดมาหลุดมาครับซาอิดโดนชนโอ้โหบอทแมนมันโหดไปไหนเนี่ย ไม่ ลูกนี้ได้อยู่ครับทางด้านของยูโตะ ฝากไหมฝากก่อนฝากทางด้านของออเบเน่ให้มายูโตะ ยูโตะเจอกับบอทแมนอู้เจอ2ตัวบอทแมนมาตามประกบยูโตะพลิกหนีได้ครับผมเข้าซ้ายยิงติดบล็อกซ้ำโอ้โห แดนเบิร์นแม่งมากัน และจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับผมด้วยการนำอยู่ 1-0 นะจากเวสลีย์ซาอิดนะฮะ เจคอบเมอร์ฟี่ให้บอลมาถึงที่อเล็กซานเดอร์อีซักคืนกลับมาเมอร์ฟี่ทีนึง ทิมเบอร์ให้มาลองสตาฟมาอีซักก็หูย super save อีกแล้วครับผมไม่ยอมให้เข้าหรอกครับ วันนี้เหนื่อยหน่อยอ่ะอเล็กซานเดอร์อีซักจะยิงเราอ่ะยูโตะองลงสุดๆนะโอ้โหเซฟได้หลายจังหวะนี้สุดยอดเลย ขอได้คิกเปิดมาลูกนี้เอ้ยเลยวือโอ้จนเสาโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ ทางด้านของลีฟเดวิสฮะให้มายูโตะ เกมสวนแล้วนะครับผมมาที่ฮัตชินสันออกมาที่สมอริกฮัตชินสันแทงลูกนี้สุดยอดเลยครับผม yudiwa yuto บอลด้านในปัดในและก็เรียบร้อยครับผมกะแล้วว่าเวสลีย์ซาอิดแกอยู่ครับ คือยูอะมองไม่เห็นด้านในเพราะว่าไม่ได้เปิดเรดาร์ด้วยแต่เราเห็นตั้งแต่ลายวิ่งแล้วว่ามีเพื่อนวิ่งไปรอแน่ๆฮะ อู้สุดยอดครับผมคือจังหวะนี้ถ้ายิงเองอะผมว่ายิงไม่เข้าเพราะว่านิกโป๊ปแกปิดมุมแล้วอู้เป่าปากเลยครับโป๊ป นี่ ดูการบุกนะฮะใครจะไปคิดประตูจะขึ้นมาบุกแบบนี้และโอ้โหได้ tap in เข้าไปฮะ กำลังจะเป็นฮีโร่เลยนะครับผมทั้งซาอิดแล้วก็ยูโตะนะฮะ ยิง2จ่าย2ฮะประตูส่งให้หน้าใครจะเชื่อ และตอนนี้นิวคาสเซิลบุกหนักครับอีซักเอ้าหูโดนเซฟอีกแล้วฮะ ปัดได้หมดอ่ะวันนี้บอกเลยกูมั่นใจสุดๆอ่ะ เปลี่ยนแล้วครับผมทางด้านของเมอร์ฟี่นะฮะถูกถอดเอาฮาวิบาสลงมาแทนนะครับผม เล่นสั้นทิมเบอร์ มาที่แอนดี้กอร์ดอน มาถึงบรูโน่กิมาไรส์ก็ไม่ได้หรอกครับผมเข้าซองฮะ ไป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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เฮ้ยโอ้โหนึกว่าให้ติดฮะเกรนโมซี่ กลับมาที่ทางด้านของออกเบเน่ ซาอิดยังไงรอก่อนรอก่อนเข้าช่องโอ้ได้อยู่ฮัตชินสันเอาเลยลูกนี้จริงโอ้โหติดมือนิกโป๊ปฮะเฮ้ยวันนี้เราเชื่อมเกมอย่างดีเลยอ่ะ อู้เราหมดแล้วฮะโอ้นึกว่าจะให้ซาอิดลุ้นแฮตทริกสงสัยแรงแกหมดฮะ ถอดออกแล้วครับผมส่งเป็นเจ้าหนูเอนดริกนะครับผมลงมาวิ่งไล่กวดต่อ ทิมเบอร์ ฝากมาที่ซานโดรโตนาลี ทิมเบอร์มาเล่นกลางมันเล่นดีจังวะให้มาอีซักไม่ไหวแล้วครับผมโอ้โห คือมันโดนล่อเป้าเยอะมากอะแต่วันนี้จริงๆเราเซฟให้เยอะสุดๆแล้วนะฮะ โอ้โหไม่ไหวคือเราอยู่ในทีมที่หลังอะพร้อมจะหลุดตลอดนะฮะโอ้โหดูดีเนี่ย และอีซักมันเลือกเสาแรกคือผมต้องเดาอะว่ามันจะยิงเสาแรกหรือเสาสองอะ เราต้องวิ่งไปประกบก่อนนี่ช้าแค่เสี้ยวเดียวคือหลุดเลยฮะ yuto ยังไงครับดึงจังหวะไว้นาที 88 อีกนิดเดียวจะหมดเวลาแล้วฮัตชินสันหยอดมาที่ออกเบเน่สวยครับปาดในไม่ถึงครับผมโอ้โหติดแดนเบิร์น และผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันที่เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอด วันนี้เป็นอีกวันที่เรายิงไม่ได้ก็จริงแต่เรตติ้งเราน่าจะ 10.0 เลยครับเซฟแบบมือเป็นปลาหมึกอ่ะคุณนึกว่าทศกัณฐ์ <laughs> ปัดได้หมดนะนี่ไง 10.0 โอ้โหเซฟเยอะขนาดนี้ <laughs> เซฟไป 14 shot against นะฮะบ้าไปแล้วไอ้เปรต เอาละครับแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับผมอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอิปวิชทาวน์กำลังจะเจอกับอันดับ 3 อย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลฮะมาดูตารางกันในตอนนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมอิปวิชตอนนี้มี 46 คะแนนนะครับผมนำเหนือทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่มีอยู่ 39 คะแนนแต่ว่าสำคัญกับมันนี้ตรงที่ว่าเชลซีเนี่ยไม่อยากให้อาร์เซนอลไล่จี้มากกว่านี้นะพวกเขานำอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นแมตช์นี้ผมบอกเลยเดือดแน่ๆเอาครับผมเราขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับผมแมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะฮะบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้อาร์เซนอลเจอกับอิปวิชทาวน์นะครับ มันเดือดตั้งแต่ที่ yudiwa yuto จะได้เจอกับคิมยุนโฮแล้วมันยังไม่พอแค่นั้นนะแต่ว่าวันนี้ ถ้าอาร์เซนอลเอาชนะได้เนี่ยพวกเขาจะแซงเชลซีขึ้นไปเป็นอันดับ 2 เลยนะฮะ มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า yuto โอ้โหแต่จังหวะนี้สวยมากครับออกเบเน่ให้มา yudiwa yuto ดึงจังหวะไว้หนึ่งทีเอาครับโอ้โหทั้งกาเบรียล ทั้งซาลิบาโอ้โหเหนียวจัดแต่จังหวะนี้พลิกได้แล้วยิงสุดยอดครับผมโอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวไม่เคยแพ้ใครจริงๆครับสำหรับ yudiwa yuto นะฮะอิปวิชทาวน์ได้ประตูขึ้นนำไปแล้ว1-0นะฮะจาก yuto ครับ นี่ฮะ ลูกนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนจะทำง่ายนะครับแต่ไม่ใช่เลยนะฮะคือถ้าม้วนผิดนิดเดียวเรียบร้อยฮะ นี่ yuto ยิงขึ้นนำแล้วครับผม ทางด้านของปาเตฝากมาที่มีบาเบเด้ด้วยเหรอโดนเรียบร้อยครับผมโอ้โหเลียนโดตอสซาครับ โอ้เพียงแค่ไม่กี่นาทีที่อิฟวิชได้ประตูขึ้นนำนะฮะอาร์เซนอลได้ประตูตีเสมอแล้วครับโอเคกูเจอทีมที่
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box,
น่ากลัวแล้ว ครับคือเรา ระวังแค่ ยุนโฮคนเดียวไม่ได้ด้วยครับโอ้โห
which then makes the finish look so much easier.
ทรอสซาโล่งๆแบบนี้ปล่อยได้ไง
That's good play.
1-1 ซะงั้น ยุนโฮมาแล้วครับบุกโยซาก้าเล่นกับทรอสซาลดโอ้โห super save ของยูโตะครับสุดยอดเซฟก็ได้อย่างสวยงามอะ และจะเป็นเกมสวนกลับของอิฟวิชทันทีครับฮัตชินสัน ให้มาซาอิดแทงต่อเนื่องมาคิมไม่ใช่ยูโตะโอ้โหมากาเยส มาอีกครับทางด้านของอิฟวิชฮัตชินสันซาอิดแทงต่อโอ้โหติดทางด้านของซาลิบาคาลิฟอรี่โอ้โหคาลิฟอรี่เป็นแบ็กซ้ายด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวลงไม่ทันนะครับเนี่ยเราลงไม่ทันสวยแล้วครับโอ้ยติดบล็อกแล้วโดนเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห ไอจังหวะแรกอ่ะนึกว่าจะไม่โดนแล้วครับบอลมันดันกระชอกมาหาคิมยุนโฮครับ โอ้โหยังคงเป็นหนาม อะไรวะเรียกไม่ถูกอ่ะ
Yeah, he won't get an easier finish than that.
คือยังเป็นขวากหนามให้
The defending was all over the place, though.
กับทางด้านของยูโตะเหมือนเดิมเลยอ่ะยุนโฮอ่ะ โอ้และอาร์เซนอลพลิกขึ้นนำแล้วเฉยเลยไม่เป็นไรสิ่งเราทำได้ก็คือต้องสู้ครับ ยูโตะฝากก่อนนะดิซาอิดยิงอุติดบล็อกครับผมมาออกไปเน่ติดอีกฮาจินซันให้มาถึงยุนโฮยูโตะยิง มาครับผมตีเสมอได้เหมือนกันครับจากคิมไม่ใช่สิกูจะไปยุนโฮอย่างเดียวเลย yudiwa yuto ครับโอ้ยตอนนี้เพื่อนๆนั่งไม่ติดสนามแล้วนะครับผมพวก เหล่าผู้เล่นตัวสำรองของอิฟวิชนะฮะเกมมันเดือดครับเกมแม่งอย่างมันเลยฮะ โอ้โหแล้วนี่ฮะยูโตะขึ้นมายิงประตูตีเสมอให้กับอิฟวิชนะฮะ หลังจากที่โมเมนตัมกำลังจะเทไปทางฝั่งอาร์เซนอลแล้วนะ
Well, they needed that, and so did he.
ต่อมาดูครับผมโอ้โหแมค เคนน่ามันมากฮะ
Bukayo Saka.
บูกโยซาก้าให้มาที่ทรัฟโอ้เดี๋ยวโดนเสียบไว้เกือบไปฮะโอ้เอริกาเซียคือถ้ามันมาถึงไอ้เจ้ายุนโฮได้เนี่ยเราก็จะซวยเหมือนกัน มาตรงกลางออเบเน่ฮาจินซันให้มาที่ยูโตะฝากซาอิดก่อนครับผมแล้ววิ่งเข้าช่องซาอิดตามช่องสวยมากยูโตะแปรเรียบร้อยครับผมมาดิแฮตทริกด้วยครับผมและอิฟวิชทาวน์ขึ้นนำอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งครับผม3-2 ดูดิโอ้โหมันจัดฮะ เหล่าผู้เล่นตัวสำรองรวมไปถึงโค้ชของอิฟวิชนี่คือแบบเชียร์อย่างกับมาเชียร์เพลงร็อกฮะโอ้โหมันมากครับดูปฏิกิริยาแมคเคนน่าครับเป็นไงเป็นไง ยุนโฮโอ้โหเชียบพลิ้วจัดบูไกโยซาก้ายิงติดเซฟครับผมโคกไม่ได้ครับโอ้โหตัวเซมเบ้มาจากไหนไม่รู้ บอลกลับมาที่เฟเดริโกบาเบเด้ หูกลางอาร์เซนอลไม่มีจุดอ่อนเลยนะฮะแม่งยังแข็งอ่ะมิริโน่เอ้าโดนชนไว้ได้ครับ และจบครึ่งแรกไปเลยครับด้วยสกอร์3-2โอ้โหเกมนี้มันจัดครับเรตติ้งช่างแม่มไปก่อนนะ มาในครึ่งหลังนะบุกโยซาก้าหักกลับมาคิมยุนโฮเอริกาเซียบล็อกไว้ได้สวยครับ ถ้าปล่อยให้ได้ยิงนี่เหนื่อยฮะ <laughs> บอกเลยมันยิงแรงมากครับยุนโฮอ่ะ ออกเบเน่ให้มาฮัตชินสัน ฮัตชินสันยังไงฮัตชินสันจังหวะนี้เอ้าไม่ให้ครับผมนึกว่าจะให้ซาอิด ไม่ให้ให้มาจังหวะนี้ มาถึงซาอิดยิงไกลโอ้โหติดเซฟดาวิดรายาครับวิ่งกลับตำแหน่งก่อนนะทางด้านของยูโตะ อาร์เซนอลกำลังจะมาแล้วนะเฟเดริโกบาเบเด้ โหแม่งได้บาเบเด้ไปคือแบบแทบไม่มีจุดอ่อนเลยอะตรงกลางมันน่ะ โทมัสปาเต กลับมาที่เฟเดริโกบาเบเด้อีกทีหนึ่งฮะบาเบเด้แทงมาให้ที่บุกโยซาก้าซาก้ายังไงดีครับผมบุกโยซาก้าซาก้าเลี้ยงให้มาคิมยุนโฮโอ้โห ดูบอลมันยิงเนี่ยฮะ พุ่งมันจะรวดอะผมขยับขาไม่ทันนะอาร์เซนอลตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับของเกมนี้ ดูไม่ออกเลยนะว่าจะออกหน้าไหนครับคือมันโหดกันมากเลยอะไอ้เปรต 3-3 เชื่อใครจะไปเชื่อ ฮาชิซันให้มาที่ยูโตะ ซาอิดออกขวาไหมเสาขวาได้ครับผมออเบเน่ปาดเข้ากลางแปะโอ้โหติดเซฟครับผมไม่เปรตเลย มาอีกทีหนึ่งฮะฮาชิซันแทงตัวด้วยก็ช่องมาที่เวสลีย์ซาอิดโอ้โห โอ้สุดยอดเลยว่ะแมตช์นี้ โอ้โหเจอแมตช์5ดาวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีรีส์นี้แล้วฮะ โอ้โห 4-3 ครับ ขึ้นนำรอบที่3นะครับผมมาดูกันว่าอาร์เซนอลยังจะกลับมาได้อีกหรือเปล่านะฮะ รอบนี้เป็นเวสลีย์ซาอิดและเปลี่ยนเอาโอ้โหเอาเปลี่ยนเอาซาอิดออกแล้วฮะเอาเอนดิกลงมาไล่กวดฮะ อาร์เซนอลต้องสู้นะฮะทรอสซาคืนกลับมาที่เบาไปได้โอ้ยไซก้อยขนาดนี้เหรอนานี้โอ้โห เฮีย เปิดโคตรเวอร์ครับทางด้านของเฟเดริโกบาเบเด้ บ้าไปแล้วลูกนี้ โอ้โห เฮ้ยผมยอมอ่ะมาดูไฮไลท์ครับ เชียดูมันเปิดบอลเนี่ยฮะไซก้อย แล้วซาก้าไม่ล้ำหน้า เปลี่ยนตัวด้วยครับอาร์เซนอลเอาทรอสซาออกนะฮะส่งเจ้าไก่งวงนะฮะไคฮาวัตนะครับผมลงมาเล่นแทนนะ ผมจะบอกขุมกำลังมันไม่มีจุดอ่อนเลยเฮ้ยยูโนยิงโอ้โหเว้ยจะแพ้เอานะครับเนี่ยอิฟวิชไม่ได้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 ต้องเล่นดีๆ เวลายังพอมีเหลืออยู่3นาทีอาจจะพลิกชนะได้อยู่ครับผมฮาจินซันแทงต่อมาที่สมอดิกสายสุดเดวิสมาที่ยูโตะ กลับมาที่ฮาจินซันยกมาโอ้โหโดนดักไว้ เดี๋ยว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 ดักไว้ก่อนไอ้นี่มันช้าครับ ยูโตะสู้ครับครับผมเอาตอนนี้อาจจะสามารถชนะได้ครับผมฮาจินโอ้ยโดนดักมาโถเอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับกลับกลับ กลับก่อนเฮ้ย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 อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง กลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเค และผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันที่เรียบร้อยครับโอ้โหเกมสุดมันเลยครับผมสิ่งเดียวที่เราจะไม่ค่อยพอใจคือเรตติ้งเราน่าจะได้น้อยอะฮะ เพราะวันนี้โอ้โหแต่มันมันมากนะ นี่ฮะได้เป็น hat-trick hero ด้วยนะ แต่ว่าไม่ชนะครับผม โอเกมสุดเดือดดูดิ 7.7 เลยอะเรตติ้ง นี่ครับซึมเลยครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับแม่งเอ้ยเกือบเอาชนะไอ้หลานเปรตยุนโฮได้แล้ว โอ้โห แล้วสำหรับตอนหน้านะครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนกับเนรคุณดาบี้นะฮะอิปวิชทาวของเราจะได้เจอกับทางด้านของสิงโตเนื้อเงินครามเชลซีที่มีโฮคาเงะยูโนะและคุณพ่อยูตะอยู่ในทีมด้วยนะครับผม และเพื่อความดราม่ากันไปอีกนะครับผมมันจะต้องเป็นอะไรที่มันมากๆแน่ๆเพราะว่าอิปวิชเนี่ยหลุดเสมอกับอาร์เซนอลมานะครับผมทำให้ตอนนี้แต้มต่างกันเพียงแค่ 5 คะแนนแล้วนะผมระหว่างเชลซีกับอิปวิชทาวน์นะแต่ความมันจะเป็นยังไงติดตามต่อกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผม